สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามา เลาะชมบรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆด้านนี้ก็เป็นถนนรถวิ่งนะคะ บรรยากาศยามเย็นท่าเรืออเบอร์ดินนะคะต้นนี้ต้นอะไรเอ่ยเพื่อนๆรู้จักกันป่ะ ถ้าใครรู้จักบอกด้วยนะคะดอกสวยดี บรรยากาศยามเย็นนะคะ ด้านนู้นก็ ฟากนู้นนะคะเพื่อนๆรถจะ วิ่งไปออกวันชัยแล้วก็ไปฝั่งเกาลูนนะคะ ไปออกวันชัย แล้วก็จะวิ่ง แยกข้ามสะพานไปฝั่งอับเลยเจ้านะคะเพื่อนๆ นะบรรยากาศด้านนี้ก็เป็น นี่เรือยอชต์หรูนะคะทั้งเรือยอชต์เรือ สำราญพานักท่องเที่ยวนะคะเรือนี้สามารถเช่า เหมาลำนะคะจัดปาร์ตี้นะคะเพื่อนๆ เห็น สามารถจัดปาร์ตี้ออกกลางทะเลนะคะ ดูเหยี่ยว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 ตัวนี้เพื่อนๆ บินแถเล่นลมมาอ้วนด้วยนะคะเพื่อนๆตัวเดียว อ่ามีสองสองตัวตัวเล็กตัวหนึ่งไม่รู้ มีสองตัวนะคะ ตัวนู้นอยู่ฟากฟากนู้นนะคะเพื่อนๆดู บินแถเล่นลมเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ รถไฟก็วิ่งมาพอดีนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่เรือก็รับส่งนะคะ รถไฟนี่จะ มาจาก กำจงนะคะเพื่อนๆ หรือเรียกอีก เนี่ยเรือ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นก็เรือจะ วิ่ง ไปมาเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะต่างเลิกงานแล้วก็กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ ดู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 เหยี่ยว บินถลา หาเหยื่อ นะ ดูผู้ชายพายเรือนะคะ เขาเรียกเรืออะไรไม่ทราบนะคะ แจวแนบไปเร็วมากนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นคนก็เลิกงานนะคะ ก็จะมาเดินเล่น แถวท่าเรืออบดินทร์นะคะ ให้ชมผู้ชายพายเรือนะคะ แจว สงสัยจะเบานะคะ เรือแบบนี้เพื่อนๆ แจวคนเดียวก็แจวได้นะคะเพื่อนๆ วิ่งปลื้อเลย ไปเร็วมาก ตอนนี้ก็เรือก็ วิ่งเยอะช่วงนี้ ชมนกไปด้วย ตอนนี้ก็นกก็เริ่มออกแล้วนะคะ บินล่าเหยื่อยามเย็นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นกตัวใหญ่มาก อ้วนด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยสาม เนี่ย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  บินเล่นลมนะคะ ฉลาเล่นลมไปมานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะย้อนแสง ตะวันยังไม่ตกดินนะคะ ตะวันยังไม่รับขอบฟ้า ถ่ายย้อนแสงหน่อย บรรยากาศยามเย็นนะคะ พามาเดินเลาะท่าเรือ อบดินทร์นะคะเพื่อนๆ เนี่ย เรือก็ วิ่งรับส่งผู้โดยสาร ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสงนะคะ เพื่อนๆ ขอโทษเพื่อนๆ ถ่ายย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ตอนเย็นเหยี่ยวจะออกบินล่อนล่าเหยื่อนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีหลายตัว ช่วงเย็นบางคนก็พาน้องหมาออกมาเดินเล่นนะคะ ย้อนแสงย้อนแสง โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้น้องๆ เห็นน้องหมา พาน้องหมาเดินกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตลาดอาบไหมเจ้านะคะเพื่อนๆฝั่งเป็น ฝั่งตลาดนะคะ ข้ามเรือจ้างไป ฟากนู้นนะคะเพื่อนๆ ดูสิตัวใหญ่มากเลย น้องหมา ใหญ่ด้วยสวยด้วย เนี่ย ตัวใหญ่ น้องหมาตัวใหญ่มาก ตอนนี้ก็คนจะเยอะนะคะออกมาเดินเล่นกันนะคะ บางคนก็เลิกงานแล้วยังไม่กลับบ้านนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกาย บางคนก็ตกเบ็ดนะคะเพื่อนๆ หนุ่มตกเบ็ด เหยี่ยว เหยี่ยวเอ้ยเหยี่ยว Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะทำคลิปปังๆค่ะขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ